ขบวน สี่สามศูนย์แปด นะครับ วันนี้มีการเปลี่ยน ริ้วชุดรถใหม่นะครับ ก็ใช้เป็นริ้วของ หนึ่งสองห้าห้า หนึ่งหนึ่งศูนย์สอง แล้วก็ หนึ่งสองหกศูนย์ นะครับ ก็ตอนนี้รอริ้วจาก ฝั่งที่มาด้านวงเวียนใหญ่นะครับ เข้าสถานีมหาชัย ก็ไม่รู้นะครับว่าเป็นอะไรนะครับ ถึงได้เปลี่ยน ชุดรถใหม่นะ ตอนนี้ขบวนรถก็ ยังไม่ออกนะครับ ริ้ว สี่สามศูนย์เจ็ด ตอนนี้น่าจะอยู่บริเวณช่วง ที่อยู่รถคลองจากนะครับ
นั่นแหละ งงเหมือนกันเลยมันต้องจ่ายไปแล้วเลย
เออมันบ้า ก็เนี่ยมันมีแต่คนอยากให้เปลี่ยนใหม่อยู่ในบอร์ดประกันสังคมชุดเนี่ย
ไม่ไหวจริงว่ะ
ผู้โดยสารโปรดทราบค่ะ
เจ็ดร้อยห้า
จะบ้าตาย
ในขณะนี้ความชานชาลาเดินขึ้นทางกรุณาโปรดระมัดระวังอันตรายจากรถค่ะ
สิบด้วย ตรงเวลาด้วย จ่ายค่าเลย
ขณะนี้มีขบวนรถเข้าสู่สถานีมหาชัยค่ะ
ถ้ามีการต่อเลยครับไปโอเคงานเลยที่สองเลย เดี๋ยวนะ งานมาทุกวัน
โปรดทราบที่นี่สถานี มหาชัย ก่อนจะลงจากขบวนรถ โปรดตรวจดูสิ่งของและสัมภาระของท่านให้ถูกต้องครบถ้วนการรถไฟมี
เวลาก้าวไกลเรียก เรียกไป
เดี๋ยวสักครู่นะครับ
เราไม่ใจอ้าวออกหมายสามหมายอะไรเรียบร้อย เวลาจ่ายช้าเรียก หมายสารอะไรเรียบร้อยสาร
เลี้ยวหนึ่งสองศูนย์เจ็ดนะครับ ตอนนี้กำลังเคลื่อนตัวเข้าเก็บ ลงจอดนะ
แล้วก็ยอสอบผมนะหนักนะพี่นะสามเดือนนะผมโดนผมเลยมุนหกมุนหกตลอดเลย
เออ
ปกติยุคประยุทธ์นะเขาจะหักเดือนห้าร้อยไหมพอยุคไสารผมเปรียบมุนหกมุนเจ็ดนะต่อเดือนผมโดนนะสามเดือนเต็มๆเลย แค่ไม่จ่ายแค่ไม่จ่ายสองเดือนเอง ปกติของประยุทธ์นะถ้าเราไม่ได้จ่ายสองเดือนแกไม่ว่าเลยนะแกจะหักแค่ห้าร้อยประยุทธ์เนี่ย มือหกเงินเดือนเข้าปุ๊บหักทีเดียวเลยโอ้ผมว่าอะไรของมึงวะ กูมา เรา สู้ไม่ไหวว่ะเศรษฐา